สวัสดีครับ กิจกรรมที่ผมรอคอยก็มาแล้วครับทุกคน เอ้ยมี skin นาคอส AC ด้วยนี่แหละผมต้องการ AC เนี่ยนาคอส AC ตัวเดียวเนี่ย ตัวแรตัวแร เราก็มาเล่นกิจกรรมกันเลยครับทุกคนจะเกลียหรือจะนัว ว่านัวแน่นอน <laughs> อันแรกมาเลย โอ้โห นัวจัดครับทุกคนแม่งได้สองดาบไอ้เหี้ย ก็นัวเกินไงครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะสุ่มหนึ่งทีนะผม นี่เน่กดไปนัวหรือเปล่า ไอ้เหี้ยนัวหรือครับทุกคน <laughs> ต่อไปครับเราจะไม่กดอะไรเลยเป็นรูปนี้ครับผมโอ้โห เฮ้ยได้มาสองว่ะสองดาบไอ้เหี้ยหนึ่งตึง แล้วต่อไปเราจะ เฮ้ย เดี๋ยวเราวาดไปก่อน จะได้อะไรวะ หนึ่งตึงเลยครับทุกคน เฮ้ยเกียร์สัตว์โอ้โห25คัมภีร์กูได้แค่นี้เลย ต่อไปวงจักรครับ เฮ้ยจะเกียร์เลยจะเกลียวจะเกียร์เลยจะเค็ม limited มาสักตัวนี่โอ้โหคุ้มอยู่ครับได้ดาบมาแบบ5ดาบได้การอยู่ได้การอยู่ ต่อครับต่อ ใครที่จะเล่นก็ดูเอานะครับผมจะเกลียร์เลยจะเค็มครับโอ้โหวาดรูปชี้ด้วยไอ้เหี้ย <laughs> น่าจะเกลียร์นะครับ นะพูดแอปอย่างเงี้ยเออเกลียร์อยู่ครับได้มา4ครับ4ดาบ ก็ได้มา17แล้วนะครับ17ดาบแล้วนะจ๊ะนะ ต่อนะครับต่อนะครับ มาถึงปลายทางก็ต้องต่อนะ ถ้ามีลุ้นได้ skin ยังดีนะ ได้ดาบแล้วได้ skin นี่เท่เลยนะ จะออกหรือเปล่า ไอ้เหี้ยได้ดาบมาแบบโอ้โหได้มาเท่าไหร่เนี่ย ได้เป็น24แล้วเว้ยโอ้โห หมดพอดี ก็กิจกรรมนี้ก็จะนัวๆสักหน่อยนะครับ <laughs> นัวๆเค็มๆสักหน่อย ใครที่อยากจะเล่นก็ดูไว้นะผมว่ามัน คุ้มเปล่าคุ้มที่จะเล่นหรือเปล่านะผมแต่ผมก็คุ้มนะผมได้นาคอส ผมก็รอมานานแล้วนาคอสกิจกรรมนี้ดู skin แบบเท่อะ ฟิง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  นาคอส AIC สีฟ้าผมรอมานานละใช่เลยผมกิจกรรมนี้ผมรอนานจัดอะ ใครที่อยากเล่นก็ไปเล่นนะผมดูจบแล้วก็ คิดทบทวนนะใครที่อยากเล่นก็ไปเล่นนะบ๊ายบายเจอกันใหม่ตุ๊ด